สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ภาพรวมราคาทองคำยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบที่ระดับราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญ ภาพรวมตลาดเริ่มคลายความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบจากการสู้รบระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาส ซึ่งคาดว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจโลก โดยเมื่อวานนี้สัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ส่งมอบเดือนพฤศจิกายนที่ แปดสิบห้าจุดเก้าเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เพราะในด้านระหว่างสงครามอิสราเอลและกลุ่มฮามาสในขณะนี้ยังไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อแหล่งผลิตน้ำมันรายใหญ่ของโลก ในด้านดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหกห้า จุด โดยได้รับแรงหนุนจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลที่ชะลอตัวลง หลังจากเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐได้ออกมาสนับสนุนยุติการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ด้านดัชนีดอลลาร์เช้านี้ปรับอ่อนค่าที่ระดับ หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ดห้า จุด ทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าที่ระดับ สามสิบหกบาทสี่สิบหก สตางค์ต่อดอลลาร์ ซึ่งส่งผลให้ราคาทองคำไทยปรับตัวลดลงในวันนี้ สำหรับกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานขายออก ศูนย์จุดสาม ตัน ปัจจุบันถือครองที่ แปดร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง ตัน สำหรับวันนี้มีตัวเลขที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Core พี พี ไอ คาดการณ์ออกมาทรงตัวจากเดิม ขณะที่ พี พี ไอ คาดการณ์ออกมาลดลงจากเดิม วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำทางเทคนิคยังคงทรงตัวอยู่ที่ระดับบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญ เป็นวันที่สาม ซึ่งตลอดวันมีแรงซื้อเข้ามาสลับกับขายออก จึงทำให้เคลื่อนไหวในกรอบแคบ อย่างไรก็ตาม ยังคงมองภาพหลักของราคาทองคำเป็นแนวโน้มทิศทางขาลง โดยยังเป็นลักษณะ Technical Rebound ในระยะสั้น สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญ ต้านที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ